เมื่อชีวิตเจอกับวิกฤต แก้มันด้วยประโยคนี้ครับ มีกี่คนในที่นี้ครับที่ คุณกำลังเผชิญกับปัญหาอะไรก็ตามแต่บนโลกใบนี้ตอนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้สิน ปัญหาความสัมพันธ์ปัญหาความรักการเงิน อาชีพการงาน หรือ หนี้สินมากมาย หรือปัญหาในครอบครัว หรือเป็นวิกฤตที่แบบคุณไม่เคยเจอมันเลยอ่ะคุณไม่เคยคิดเลยว่าบททดสอบมันจะเข้ามาหนักหนาสาหัสขนาดเนี้ย จนคุณแทบไม่เหลืออะไรเลยหัวใจของคุณแตกสลายอ่ะ จำไว้เลยให้นึกถึงประโยคทองคำนี้ ซึ่งประโยคทองคำนี้ เป็นประโยค ที่หลายๆคนรู้ดีแต่มีแค่ไม่กี่คนที่เขาเก็ตแล้วก็เข้าใจแล้วก็ตกผลึกกับประโยคนี้ ซึ่งประโยคนี้เป็นประโยคที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำชับให้เราอ่านทุกครั้งหลังละหมาดไม่ต่ำกว่าสามสิบสามครั้ง ต่อต่อหนึ่งวักตู นั่นก็คือซุบฮานัลลอฮ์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  และก็อีกหะดีษหนึ่งนบีบอกว่าใครที่กล่าวคำว่าซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิซุบฮานัลลอฮ์อะซีม หนึ่งร้อยครั้งต่อวันเนี่ยอัลลอฮ์จะให้ บาปของเขาเนี่ยหายไปถึงแม้ว่าบาปของเขาจะเยอะแยะมากมายเท่ากับฟองสบู่ที่ทะเลฟองฟองเอ่อความเค็มของทะเล ดังนั้นประโยคนี้และมันและมันสำคัญยังไงกับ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 ชีวิต ทุกท่านครับคำว่าซุบฮานัลลอฮ์เนี่ยมันแปลว่าอะไรก่อนเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนคำว่าซุบฮานัลลอฮ์ มันแปลว่ามหาสุชีอัลลอฮ์มหาบริสุทธิ์แด่พระองค์ นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่เราอ่านประโยคนี้มันจะทำให้เราเตือนสติตัวเองได้ทันทีเลยว่าซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์และพางๆที่เรากล่าวคำนี้ให้เราเห็นถึง ปัญหาที่เรา ที่เราเผชิญเนี่ย และเราเอา เอาประโยคนี้เข้าไปอ่ะ และเราสวมว่า หรือให้เรามีฟีลลิ่งรู้สึกว่าซุบฮานัลลอฮ์มหาสุจีอัลลอฮ์มหาบริสุทธิ์แด่พระองค์แสดงว่าปัญหาทั้งหมดที่มันเข้ามาเนี่ย ไม่ใช่เป็นความจงใจของอัลลอฮ์ แต่มันมาจาก การกระทำของเราเอง มหาบริสุทธิ์แปลว่าพระองค์ปราศจาก ความผิดพลาดพระองค์ปราศจาก ความคิดในแง่ลบต่างๆที่เราอาจจะตั้งคำถามกับพระองค์เช่น ทำไมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอย่างนี้กับฉันล่ะทำไมเหตุการณ์นี้มันถึงได้เป็นอย่างนี้ล่ะทำไม มันไม่แฟร์อ่ะฉันก็ขอดุอานะฉันก็ละหมาดนะฉันก็อดทนนะฉันก็ทุ่มเทนะทำไมอัลลอฮ์ยังไม่ให้ แค่คุณตั้งคำถามแบบนี้กับอัลลอฮ์นะ คุณมีความผิดบาปใหญ่หลวงแล้วนะ รู้ตัวหรือเปล่า เพราะเหตุนี้เองคุณจำเป็นที่จะต้องระวังตัวเองเป็นอย่างมาก ในการที่จะ เผชิญหน้ากับวิกฤตชีวิต วิกฤตชีวิตมันจะเป็น ตัวพิสูจน์ว่าคุณคือบ่าวที่แท้จริงหรือไม่ ถ้าช่วงที่คุณเจอวิกฤตและคุณไม่สามารถคิดบวกกับพระองค์ได้ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมมันเหมือนกับบททดสอบที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณ และคุณจำเป็นที่จะต้องสอบให้ผ่านนั่นเองครับ ดังนั้นอะไรก็ตามแต่ที่คุณเผชิญกับมันคุณจะต้องให้ความหมายมันว่ามันไม่ใช่วิกฤตแต่มันคือโอกาสที่จะทำให้คุณได้เติบโตไปอีกเลเวลหนึ่งถ้ามันไม่มีวิกฤตถ้ามันไม่มีปัญหา ชีวิตคุณก็ยังคงอยู่ที่เดิมมันคือความเมตตาของพระเจ้าครับ ที่ส่งวิกฤตเหล่านั้นมาและจะทำให้คุณได้เติบโตไปอีกเลเวลหนึ่งและนั่นแหละครับคือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จที่หลายๆคนไม่รู้ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อให้กับใครหลายๆคนให้เข้ามาดูคลิปนี้ เพื่อเป็นการเตือนสติพวกเขาให้พวกเขาอยู่ในกรอบและไม่คิดลบกับพระเจ้าอีกต่อไปและพวกเขาจะได้ผ่านบททดสอบต่างๆเหล่านี้ไป และอยู่ภายใต้ความหมายที่แท้จริงของคำว่าซุบฮานัลลอฮ์มหาสุจิอัลลอฮ์มหาบริสุทธิ์แด่พระองค์ไม่มีการตั้งภาคีไม่มีการคิดลบพระองค์บริสุทธิ์จากสิ่งที่ เอ่อสิ่งที่เป็นข้อผิดพลาดทั้งหมด และสำหรับใครที่อยากจะพัฒนาตัวเองเพิ่มเติม อยากจะอัปเกรดชีวิตตัวเองไปอีกเลเวลหนึ่ง เหมือนที่ชีวิตผมได้อัปเกรดชีวิตตัวเองมาเรียบร้อยแล้ว ขอให้คุณกดลิงก์ในโพสต์นี้ซึ่งผมจะแปะไว้ เป็นสัมมนาที่ผมจะจัดขึ้นกับโค้ชตั้มเร็วๆนี้ครับสำหรับใครที่ชัดเจนแล้วว่าคุณอยากจะพัฒนาตัวเองไปอีกเลเวลหนึ่งรีบลงทะเบียนเข้ามาด่วน เร็วๆนี้วันที่สิบมกราคม จนถึงวันที่สิบห้าที่จะถึงนี้ เราได้ออกแบบสัมมนาอันทรงพลังชื่อว่า ห้ากฎทองสู่การสร้างคุณให้เป็นปรมาจารย์ในการใช้ชีวิตที่ดีเลิศสัมมนานี้ได้ออกแบบมาเพื่ออัปเกรดชีวิตคุณให้เข้าใจการหาเงินการลงทุนการรักษาความสัมพันธ์การทำออนไลน์การสร้าง personal branding มีเครื่องมือในการหาเงินต่างๆและ มูลค่าของสัมมนานี้ หกพันห้าร้อย บาทครับแต่สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับผมให้สิทธิ์นั้นฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆมาชาอัลลอฮ์ยินดีด้วยสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ ขอให้คุณกดลิงก์และลงทะเบียนเข้ามาด่วนตอนนี้เลยนะฮะรับเฉพาะสิบคนแรกเท่านั้นที่ดูคลิปนี้ ดังนั้นอย่าช้าครับ อย่าตกเก้าอี้กับที่นั่งนี้เราจะสอนทางกลุ่มปิดใน Facebook แบบออนไลน์เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปขอให้คุณจัดระเบียบเวลาของคุณเข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้เพื่อ ปลดล็อกชีวิตของคุณและทำให้คุณกลายเป็นคนใหม่เป็นการฉลองปีใหม่ให้กับตัวเองภายในตัวและหวังว่าผมจะได้เห็นทุกท่านในสัมมนานี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งรีบลงทะเบียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆปกติคุณต้องจ่ายในราคา หกพันห้าร้อย บาทแต่สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ฟรีครับย้ำนะฟรีรีบลงทะเบียนด่วนก่อนที่ที่นั่งจะเต็มเพราะเราจะสอนในกลุ่มปิดถ้าเกิดว่าคุณไม่ลงทะเบียนไม่รับสิทธิ์คุณไม่สามารถเข้าในกลุ่มนี้ได้เราจะเรียนกันห้าวันคุณอย่าพลาด ไม่เช่นนั้นแล้วชีวิตคุณยังคงอยู่ที่เดิมและคุณจะสูญเสียอะไรอีกมากมายถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เข้าสัมมนานี้หวังว่าผมจะได้เห็นทุกท่านในสัมมนานี้นะครับแล้วเจอกันนะครับขอบคุณครับ